สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านที่กำลังรับชมอยู่นะตอนนี้นะคะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง YouTube อู่ช่างยุทธหนองโพ ช่องที่ไม่มีความบันเทิง ไม่มีสาระ แล้วก็ไม่มีอะไรนอกจากรถสวยๆที่จะให้ทุกคนได้ดูนะคะ ก็เป็นรถจากอู่ช่างยุทธผลงานจากอู่ช่างยุทธไม่เคยขัดจัดให้ตลอด วันนี้ก็คือมืดแล้วประมาณอืมสี่ทุ่มได้ อันนี้สี่ทุ่มจริงๆ ไม่ได้หลอกนะ เวลาที่เราถ่ายอยู่นะ เขาเร่งงานนะ เพื่อที่จะเอ่อให้ส่งลูกค้าพรุ่งนี้ เห็นพี่ยุทธบอกว่าลูกค้าจะมารับตอนตีห้าก็ไม่รู้ว่าพี่ยุทธจะแกล้งเราหรือลูกค้าจะแกล้งพี่ยุทธ <laughs> อ่าอันนี้แซวนะคะไม่ได้จริงจังอะไร ก็คิดว่าน่าจะจริงนะคะ เพราะว่าเห็นพี่ยุทธยังไม่เลิกงานอะสี่ทุ่มก็คือเร่งให้น้องๆนะคะ ช่วยกันเอ่อทำงานให้เสร็จนะคะ เก็บงานให้เสร็จนั่นเอง ตอนนี้ก็พี่ยุทธกำลังเขาพี่ยุทธเขากำลัง ถ่ายคลิปอยู่ก็คือถ่ายรูปส่งงานอยู่นะจ๊ะ เดี๋ยวรอพี่ยุทธถ่ายคลิปแป๊บถ่ายรูปแป๊บหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวเราก็จะพากันเดินเข้าไปดูตัวรถใกล้ๆนะ แต่ที่มองจากไกลๆตอนนี้นะเราก็จะเห็นว่าเป็นรถหกล้อนะคะกระบะอลูมิเนียมเต็มใบเลยนี่ก็คือส่งประมาณนี้ ใต้ท้องรถก็ติดตั้งไฟ เป็นไฟสีฟ้า สีบลูอะไรอย่างงี้นะจ๊ะ แล้วก็กรอบป้ายไฟเป็นสีแดงที่เราเห็นนะ ก็คือคร่าวๆบนหัวรถนะจ๊ะ ก็จะเป็นมีเพ้นสีชื่อปลาหมายผลไม้ พร้อมกับหมวกทรงลู่ลมนะคะ เป็นเขามีแลบลายอ่ะแลบลายแดงๆอ่าประมาณนี้อาจจะเห็นไม่ชัดเพราะว่ามันเป็นตอนกลางคืนนะทุกคน จะประมาณนี้นะคะแลบลาย เดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้ตื่นทันเดี๋ยวจะอ่าถ่ายตอนที่มีแสงสว่างธรรมชาติมาให้ดูอีกทีหนึ่งแต่ถ้าไม่มีก็แสดงว่าไม่ตื่นนะคะ อันนี้พูดด้วยความหน้าดั้งเลยพี่ยุทธย้ายฝั่งมาทางนี้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะถามพี่ยุทธเรื่องรายละเอียดของตัวรถนะ เพราะว่ายังไม่ได้ถามเลยว่า รถมีขนาดความยาวอะไรยังไงเท่าไหร่อ่าอุ้ยขออนุญาตเดินตามพี่ยุทธเลยแล้วกัน เพราะว่าในขณะที่เขาถ่ายอยู่เราก็จะไม่เสียเวลาเนาะพี่ยุทธคะรถคันนี้ยาวเท่าไหร่พี่ยุทธ
อืมเท่าไหร่ดีอ่ะ
อ่ะยาวเท่าไหร่
ห้าเมตรเจ็ด
ห้าเมตรเจ็ดนะคะ สูงเท่าไหร่พี่ยุทธ
สองเมตรยี่
สองเมตรยี่แล้วก็กว้างล่ะคะ
สามสิบหก
สองเมตรสามสิบหกอันนี้คือข้อมูลที่บิวให้มาจ้ะเดี๋ยวรอเขาถ่ายรูปแป๊บหนึ่ง อันนี้เป็นกระบะอลูมิเนียมเต็มใบเลยนะ นี่ด้านหลังของ เอ่อท้ายรถนะคะ เบื้องหลังนะคะ รูปสวยๆนะคะ นี่ ประมาณนี้เลยกว่าจะได้ ให้ลูกค้าได้ดู <laughs> ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวให้เขาถ่ายไปก่อน ด้านหลังก็ติดตั้งไฟท้ายโกอิโตะนี่ค่ะ ของแท้ของเทียมค่ะน้องเต้ย
แพ้ครับ
แท้เลยเหรอ อ่ะเรามาดูใกล้ๆดีกว่า ของแท้ก็ต้องมีโค้ดนะคะ นี่ค่ะ อาจจะมองไม่เห็นนะคะ แป๊บหนึ่ง อ่า เห็นไหมคะ
โอ้โห เห็นแล้ว
โกอิโตะค่ะ ไม่ใช่โกอิโต้นะ อันนี้นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ของแท้ก็จะมีโค้ด แต่ว่าถ้าไม่มีก็จะเป็นงาน พี ซี วาย ค่ะทุกคน อุ้ย สะดุดรัก เดี๋ยวถามคนติดตั้งดีกว่า มาค่ะ คนติดตั้งมาใกล้ๆ พี่ขอถามอะไรหน่อย อันนี้น้องเต้ยเป็นคนทำใช่ไหมอ่ะนั่งลงนั่งลงก่อน
ครับผม
คุยกันแป๊บหนึ่งง่วงไหมคะ
ง่วง
<laughs> ฟิวจะไม่ให้กลับใช่ไหม
ครับ
เออ งั้นก็อยู่ต่อไป อันนี้น้องๆก็ช่วยกันเอ่อเก็บงานให้เสร็จนะคะ เพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้ลูกค้ามารับแต่เช้าเนอะ อันนี้น้องเต้ยเป็นคนทำใช่ไหมคะ อันนี้เป็นสแตนเลสใช่ไหมเอ่ย
ครับผมสามศูนย์สี่ครับ
อันนี้น้อง สามศูนย์สี่ สามศูนย์สี่นี่คืออะไรคะ เป็นรหัสเหรอ
ครับผม
เป็นรหัสความหนาหรืออะไรเงี้ยเหรอ
เลทแท้ครับ
เป็นเลทแท้ คือรหัสสามศูนย์สี่นี่คือของ
เลทแท้เลย
แท้ อ้าวแล้วของปลอมเป็นไง
มันก็ มันจะเป็นสามศูนย์อะไรไม่รู้มันมันผสมไออะไรเข้าไปอีกไม่รู้
อ๋อแล้วแล้วแบบนั้นมันดีไหม
มันก็จะมีสนิมหน่อย
คือจะมีโอกาสที่จะเป็นสนิมเกิดสนิมขึ้นได้แต่ถ้าอย่างนี้คือ
ๆใช่ ใช่แต่ ไม่เป็นสนิม
ไม่เป็นสนิมแน่นอน อันนี้รับประกัน แต่อันนี้คือเขาเขาปัดด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋ออันนี้เขามาปัดให้มันเงา อืม อันนี้น้องเต้ยทำเองหมดเลยใช่ไหมคะ
ครับผม
เก่งมากเลยค่ะหนู โอเค ขอบคุณมากนะคะ
แล้วกูว่าจะไม่ให้ไปนอนซะแล้ว
<laughs> อ่ะเดี๋ยวเราปล่อยน้องเขาไปนอน ตรงด้านหลังนะจะมีสโลแกนของอู่ช่างยุทธแล้วก็มีเอ่อติดตั้งไฟนะคะ อันนี้ อันนี้เขาก็จะติดตั้งข้างในเป็นสีฟ้านะคะ แบบนี้เลย บาง เจ้าของบางท่านเขาอาจจะไม่ได้ติดตั้งไปนะคะแต่ว่าบางท่านก็ติดตั้งไป อันนี้ก็อยู่ที่ความพึงพอใจและความต้องการของคุณลูกค้านะคะ สามารถบอกกับเราได้แจ้งกับพี่ยุทธได้นะคะ ว่าอยากติดหรือไม่อยากติดก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม แต่ถ้าไม่ติดก็อ่า ก็ไม่มีไงแต่ถ้าติดก็จะมีนะคะ ด้านหลังก็จะเป็น เล่มเลตอกลายเนี่ยทั้งผืนเลยทั้งทั้งผืนเรียกถูกไหมอาจจะไม่ถูกก็คือเล่มเลตอกลายทั้งทั้งแผงของแผงท้ายเนี่ยนะคะ เป็นลายหลำตัดนะคะ หรือว่าลาย วี ไอ พี นั่นเอง เดี๋ยวพาดูใกล้ๆดีกว่า ตอนมืดอาจจะ ดูไม่สบายตาสักเท่าไหร่เหมือนตอนกลางวันนะคะ ว่าตอนสีมันก็จะแจ่มกว่านี้ อ่าเสาหลังอันนี้ก็เลี่ยมเลตอกลายเป็นลายปลาดอกบัวนะคะทุกคน นี่ แบบนี้เขาเรียกอะไรเอ่ยเดี๋ยวถามพี่ยุทธ ช่างยุทธค่ะแบบนี้เขาเรียกอะไรอ่ะ ที่เป็นแลบลายเหรอ สีแบบเนี้ย
ก็เรียกเล็บลายนะครับ
เรียกแลบลายอย่างเดียวเหรอคะ
เราเรียกเรียกว่าอะไรอ่ะ
แล้วสีสีสีขาวอ่ะสีขาวตรงหัวรถนี่คือเพ้นพ่นใหม่ใช่ไหม
สีเดิม
สีเดิมของรถเลยเหรอคะอ๋อโอเคขอบคุณค่ะ ช่างยุทธก็แจ้งมาประมาณนี้นะคะด้านล่างของตัวรถเราก็บอกไปแล้วว่าเขาติดตั้ง ไฟนะคะเป็นไฟสีฟ้าประมาณนี้เลยสวยงามมากตอนกลางคืน อ่าแล้วก็ติดตั้ง เอ่อกันมอไซค์เป็นสแตนเลสกล่องนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะอืม ของเราก็คือใช้สแตนเลสก็คือแบบ ของดีเลยของแท้แน่นอนคือราคาก็อาจจะมีสูงกว่า ปกตินิดนึงนะคะเพราะว่าใช้พี่ยุทธเขาใช้ของแท้ของดีจริงๆรับประกันได้เลยอ่ะอันนี้ซูมล้อหลัง ก็จะประมาณนี้ค่ะแล้วก็ มีครอบดุมดาวค่ะอันนี้งานจากอู่ช่างเดย์ฝาครอบซิ่งนะคะเราเขาก็จะ ยังไงล่ะเราก็บอกทุกคลิปแหละว่าเป็นของอู่ช่างเดย์นะคะอันนี้ก็ค่ะเราก็จะเป็นชุบโครเมียมนะคะเงาๆแบบนี้ งานท่อนะคะจากอู่ช่างติ๊ก แอบ ของเขามันแน่อยู่หลาบางแผค่ะ เป็นท่อทรงรูปตัวเอสค่ะ งานหม้อลมจากอู่ช่างเล็กบางแพนะคะติดต่อสอบถามนะคะศูนย์ แปด เก้า สอง สอง หนึ่ง ห้า สอง แปด แปดได้เลยค่ะหรือว่าจะให้ ทางเราติดต่อให้ก็ได้นะคะ ตรงบางตรงตรงชื่อเกะหน้า อ่า เขาตอกชื่อเจ๊ใหม่ผลไม้ค่ะ อ่าประมาณนี้นะ กระบะอลูมิเนียมเต็มใบเลยแล้วข้างบนก็ เขาเรียกอะไรนะแป๊บแบบที่ขึงผ้าใบอ่ะ เป็นแบบนี้เลย เป็นงานเลส แล้วก็มีบันไดขึ้นหัวเก๋งนะคะนี่ ครอบกองครอบกองอันนี้ก็เป็นงานจากอู่ช่างเดย์เหมือนกัน อ่ะแล้วก็มาดูซูมล้อหน้านะคะ เล่มเลตอกลายแบบประมาณนี้เลยนะ เบ้า เบ้ามือจับประตูค่ะอันนี้ก็เป็นงานเอ่อ โครเมียมนะคะ อันนี้กาบประตูแก้ม อ่ากระจังด้านหน้านะคะใบปัดน้ำฝน อ่างานฝาครอบกระจกอะไรพวกนี้ก็คือเป็นงานชุบโครเมียมหมดเลยรวมถึงตัวกันชนด้านหน้าด้วยนะคะแล้วนี้เขาก็ติดตั้งแป๊บกันชนไปสองเส้นด้านล่างของตัวกันชนนะคะ อันนี้ก็จัดประมาณนี้ อ่าเรามาดูด้านนี้เขาใส่ครอบน่องเป็นช่างยุทธหนองโพไม่เคยขัดจัดให้ตลอด เห็นไหม เงามาก อ่า นี่เกือบลืมไปเลยทำไมเรามองไม่เห็นผ่านตาฉันไปได้ยังไง เป็นแก๊ปหน้านะคะ แก๊ปหน้าค่ะ แล้วก็มีอ่าชื่อเขาเรียกอะไร ยี่ห้อนั่นแหละ อา HINO ติดอยู่ด้วยนะคะ ก็พ้นพ้น พ้นลายอ้าวพ่นสีดำเกล็ดลุงนะคะ ตอนนี้มันอาจจะมองไม่ชัดเนาะ กล้องมันก็ ต้องซื้อใหม่แล้วแหละ ต้องเบิกแต่ละ รายละเอียดก็ประมาณนี้นะคะ ตรงตัวถังน้ำมันเขา อ่าใช้เลส เป็นแผ่นเลสอ่ะ อ่า เขาเรียกอะไรอ่ะ แปะแปะกับตัวถังน้ำมันเข้าไปนะคะ ไม่ได้เป็น ไม่ใช่แบบว่าเป็นถังน้ำมันเลยโดยตรงนะคะ ไอ้นี้คือแผ่นที่เขาแตะแปะไว้แล้วก็รัดด้วย เนี่ย เออเขาเรียกอะไรนะ นั่นแหละเหมือนเชือกค่ะ แต่ไม่ใช่ เรียกไม่ถูกขอโทษ อ่ะค่ะ ทุกคนก็สำหรับรายละเอียดของตัวรถก็ประมาณนี้นะคะ ก็คืออยากจะขอย้ำกันอีกทีว่า อ่าคลิปของเรานะคะ ก็คือจะโชว์ ก็คือโชว์รถแหละ โชว์ผลงานใหม่ๆของ อ่ารถ ก็คือโชว์ผลงานใหม่ๆของอู่ช่างยุทธนะคะ แล้วก็ให้ดูรายละเอียดรอบๆตัวรถ ข้อมูลเนี่ยมันอาจจะเหมือนกันแทบทุกครั้ง ก็คือมันก็รถอะค่ะ มันก็มีประมาณนี้แหละ ก็คือเราไม่อาจจะไม่ได้ present คือเราอาจจะไม่ได้ present ลึกๆ แบบว่าเข้าไปถึงนั้นเลย แบบว่าเครื่องตัวเครื่องตัวความสามารถอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดิฉันอาจจะไม่ได้บอกรายละเอียดถึงขั้นนั้นนะคะ ก็อยากจะย้ำอีกทีว่าถ้าอยากจะทราบนะคะรายละเอียดที่มันลึกๆกว่านั้นแนะนำไปดูช่องพี่ชัดกีตาร์หรือว่าช่องของคุณแอด บี แอน ที เลยถ้าจำชื่อไม่ผิดนะ เออประมาณนี้แหละ ทุกคนน่าจะรู้จักแหละ เพราะว่าเขาพี่ๆเขามาถ่ายคลิปที่ อ่าอู่พิยุทธบ่อยนะคะ ก็ประมาณนี้เลย ส่วนใครที่สนใจที่จะทำรถนะคะ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ช่างยุทธโดยตรง ศูนย์ เก้า หก เก้า สาม สี่ หก สี่ เจ็ด เก้า หรือ add ไลน์อู่ค่ะ เอ่อ add มาที่ วาย อาร์ สี่ สาม สอง นะคะ อันนี้เป็นไลน์อู่นะคะ ไม่ได้ไลน์ส่วนตัวของพี่ยุทธเนาะ อ่า แล้วก็หรือว่าถ้าอยากจะเข้ามาชมงานที่อู่นะคะ ก็สามารถเข้ามาได้เลยอยู่ที่หนองโพนี่เอง สามารถโทรเข้ามาสอบถามเรื่องเส้นทางก่อนได้ หรือเข้าไปที่เพจของอู่ช่างยุทธนะคะ ก็พิมพ์ไปเลยอู่ช่างยุทธหนองโพ ยุทธนี่บางคนอาจจะพิมพ์ผิดหลายคนนะคะ ยุทธก็คือยอยักษ์สระอุทอทงนะคะ ไม่มีทอทหารนะจ๊ะ ก็ตามชื่อของ YouTube นี่แหละ แล้วก็ข้างหน้าโปรไฟล์อ่ะ หน้าหน้าเพจเนี่ยจะมีอ่า Google Map อ่าติดอยู่นะคะ คือเป็นยังไงเส้นทางให้ลูกค้าได้กดเข้ามานะคะ ดูดีๆเนาะ เพราะว่าลูกค้าหลายท่านก็คือหลงไปที่อื่น หลายคนแล้วนะคะหรือเข้ามาไม่ถูกจริงๆอ่ะสามารถจอดรถได้ที่ เอ่อปั๊มปตทหนองโพนะคะเดี๋ยวจะมีเด็กๆออกไปรับเข้ามานะคะก็คือไม่รู้จะพูดยาวอะไรเบอร์นี้อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะคะแล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ